สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ninew channel นะคะ วันนี้นิวจะพามาพบกับชุดประจำชาติที่ชนะบนเวทีการประกวด Miss Universe Myanmar ปี 2020
Congratulations ပါ Dawei။
สำหรับชุดประจำชาติที่ชนะบนเวทีการประกวด Miss Universe Myanmar ปี 2020 มีชื่อชุดว่า Dove's Egg หรือเป็นชุดประจำชาติที่ชนะการประกวดจากเมืองดาวายหรือเมืองทวาย ในสำเนียงของประเทศเมียนมาจะออกว่าเมืองทแวหรือดะแว ซึ่งเมืองทวายนี้จะตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำทวายด้านเหนือบนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศเมียนมา ซึ่งจะตรงข้ามกับจังหวัดกาญจนบุรีของประเทศไทย เป็นเมืองปากแม่น้ำอยู่ห่างจากทะเลอันดามันราว 30 กิโลเมตร สำหรับดีไซเนอร์การออกแบบชุดประจำชาติของเมืองทวายชุดนี้นั้นมีชื่อว่าเท็ดไนเซน ซึ่งเขานั้นได้แรงบันดาลใจมาจากการที่เมืองทวายอยู่ใกล้กับทะเล และเป็นเมืองปากแม่น้ำ ดังนั้นเมืองทวายจึงมีนกอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งเขาได้นำเอาไข่ของนกพิราบมาทำการออกแบบ เป็นชุดประจำชาติให้มีความล้ำสมัยมากยิ่งขึ้น และนกชนิดนี้ในภาษาเมียนมาจะเรียกว่านกเขาพม่าหรือนกพิราบพม่านั่นเอง สำหรับนกชนิดนี้จะอาศัยอยู่ตามป่าเต็งรัง ป่าดิบแล้ง หรือป่าละเมาะ ซึ่งบางครั้งสามารถพบนกชนิดนี้ได้อาศัยอยู่เป็นฝูงใหญ่จำนวนมาก มักหากินตามพื้นดิน อาหารของนกชนิดนี้คือเมล็ดพืชและธัญพืชต่างๆ รวมทั้งเยื่อไผ่ ซึ่งนกชนิดนี้จะมีฤดูผสมพันธุ์ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม สำหรับในประเทศเมียนมานั้นจะพบนกชนิดนี้อาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก และใครที่เคยได้ไปเที่ยวในประเทศเมียนมาตามวัดวาอารามต่างๆ จะพบเห็นนกเขาเมียนมาหรือนกเขาพม่าอาศัยอยู่ตามวัด ซึ่งเมืองทวายเป็นเมืองเขตเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศเมียนมา ซึ่งเต็มไปด้วยทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นก๊าซธรรมชาติ แร่ธาตุ อัญมณี ทรัพยากรทางทะเล แหล่งปลูกพืชเศรษฐกิจ และแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามทั้งแม่น้ำ ทะเล แมกไม้ และป่าเขา ซึ่งทำให้ชื่อของเมืองทวายได้รับการกล่าวขานในฐานะเมืองดาวรุ่งเศรษฐกิจที่เตรียมเปิดพื้นที่รองรับโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ อาทิเช่นท่าเรือน้ำลึก และเขตนิคมอุตสาหกรรม ขณะเดียวกันเมืองทวายยังเป็นเมืองแห่งยอดเจดีย์ที่ร่ำรวยด้วยศาสนา พิธีกรรม และความหลากหลายของผู้คนต่างชาติพันธุ์ และในประวัติศาสตร์มีการบันทึกไว้ว่าเมืองทวายมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไว้ตั้งแต่ศตวรรษที่ 18 ตามเอกสารระบุว่าในพื้นที่เมืองทวายเคยมีเมืองโบราณถึง 16 เมือง แต่จากการศึกษาจากแผนที่ทางอากาศพบเมืองโบราณ 4 เมือง เมืองโบราณที่ใหญ่ที่สุดชื่อว่าเมืองตะกะละในภาษาบาลีหรือเมืองมิวฮองในภาษาเมียนมาซึ่งแปลว่าเมืองท่าเรือที่มีความเก่าแก่นับพันปีที่ผ่านมามีการขุดค้นทางโบราณคดีโดยรัฐบาลของประเทศเมียนมาแต่ก็เป็นการกระทำเพียงระยะเวลาสั้นๆจากการขุดค้นที่ค้นพบที่เมืองตะกะละมีการค้นพบวัตถุโบราณจำนวนสำคัญมากมายมีการค้นพบพระพิมพ์จำนวนมากรวมถึงโบราณวัตถุยุคพุกามตอนต้นรูปเคารพในศาสนาฮินดูจำนวนมากมายและในปี 2011 ทางรัฐบาลเมียนมาได้เขียนรายงานเรื่องความสำคัญของเมืองโบราณในพื้นที่ทวายส่งให้กับรัฐบาลกลางโดยเสนอต่อรัฐบาลของประเทศเมียนมาว่าควรจะปกป้องเมืองโบราณไม่ให้ได้รับผลกระทบจากโครงการจนกระทั่งปี 2012 รัฐบาลเมียนมาได้ประกาศเขตพื้นที่อนุรักษ์เมืองโบราณตะกะละอย่างไรก็ตามในทางการปฏิบัติของรัฐบาลนั้นยังให้ความสำคัญกับพื้นที่ส่วนกลางของประเทศแต่สำหรับเมืองทวายซึ่งอยู่ไกลจากศูนย์กลางทำให้ไม่ได้รับความสนใจและที่สำคัญไม่มีหน่วยงานเกี่ยวกับศิลปะหรือโบราณคดีในพื้นที่นอกจากนี้ในระยะเวลา 60 ปีที่ผ่านมามีสงครามภายในประเทศทำให้การค้นคว้าหลักฐานทางโบราณคดีไม่ได้รับความสนใจจนกระทั่งหลายอย่างได้สูญหายไป